เราหลังหมุนแล้วครับเราหลังหมุนแล้ว โอ้ โอ้ยกล้องกระพือเลยเว้ยเฮ้ย ช่างหนูก็กำลังจะลองแล้วครับ ขอแอบอยู่ตรงนี้แล้วกันมุมนี้แล้วกันนะฮะ เห็นเก่าๆอย่างนี้ครับโอ้ยต้องบอกว่าสดๆเอาละ เริ่มครับ มาเรามาดูกัน ว่ารถแต่งรถแรงรถซิ่งนั้นพละกำลังเขาจะขนาดไหนครับมาดูกันครับ โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้น เราหลังหมุนแล้วครับเราหลังหมุนแล้ว โอ้ โอ้ยกล้องกระพือเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ เสียงยัง เสียงยังเครื่องบินเจ็ต โอ้โห กล้องกระพือเลยอะ โอ้ สุดยอด แหมดูไง สองร้อยสิบสามสองร้อยหกสิบสาม สามร้อยหกสิบโอ้โห สองร้อยหกสิบสามแรงม้าแม่เจ้า สุดยอด โอ้โห โอ้โห สองร้อยหกสิบสามแรงม้า แม่เจ้า โอ้คือเขาเร่งได้ขนาดนี้เลย เดิมเดิมเดิมเครื่องของเขานี่กี่แรงม้านะ
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด กลายเป็นสองร้อยหกสิบสาม โอ้ สุดยอด เอา โอ้ยกล้องกระพือเลยครับอยู่ใกล้ๆไม่ได้ครับ <laughs> สุดยอดเลยโอ้คันนี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แรงอะไรขนาดนี้ นะ เห็นเก่าๆแบบนี้นะครับนะเห็นเก่าๆแบบนี้นะอย่าได้แตะเลยนะครับนะฮะ อ่ะให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาละครับขออยู่ไกลหน่อยนะซูมให้ครับนะฮะ สองร้อยหกสิบหก สามร้อยห้าสิบสองโอ้โห สองร้อยหกสิบหกแรงมา แม่เจ้า